ดับฝัน 2 กลุ่มนี้ไม่ได้ไปต่อหมดสิทธิ์รับเงิน สวัสดีค่ะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยนะคะสำหรับในคลิปนี้เราก็มีข่าวสารมาแจ้งกับท่านได้รับทราบ เนื่องจากว่า 2 โครงการสำคัญที่หลายๆ คนรอคอยนะคะ โครงการแรกก็คือโครงการคนละครึ่ง plus เฟส 2 และโครงการที่ 2 นั่นก็คือการเปิดให้ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ปี 2569 ซึ่งทางรัฐบาลนะคะมีการออกมาชี้แจงว่าสำหรับโครงการคนละครึ่ง plus เฟส 2 ยืนยันว่ามีแน่นอนพร้อมๆกันกับการเปิดให้ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ในช่วงปลายเดือนธันวาคมนี้ และจะเริ่มใช้สิทธิ์ได้ในเดือนมกราคม 2569 ถึงกุมภาพันธ์ 2569 นะคะ แต่หลังจากนั้นนะคะ มีการประกาศยุบสภาโดยนายอนุทินชาญวีรกุลก็มีการโพสต์ Facebook ว่าผมขอคืนอำนาจกลับไปยังพี่น้องประชาชนนะคะ และเมื่อมีการประกาศยุบสภา ก็ทำให้ทั้งสองโครงการนี้ต้องยุติไปก่อนนั่นเองนะคะ โดยรัฐมนตรีสำนักนายกก็มีการออกมาชี้แจงว่าจำเป็นต้องหยุดโครงการนี้ไปก่อน เนื่องจากว่าไม่สามารถนำงบประมาณมาใช้ได้หลังจากการประกาศยุบสภานั่นเอง เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้คนที่รอคอยโครงการคนละครึ่ง plus ไม่ว่าจะเป็นทั้งคนเก่าแล้วก็คนใหม่ ซึ่งตอนแรกบอกว่าคนเก่าเนี่ยจะได้รับ 2,000 บาท คนใหม่ก็จะได้รับ 2,000 บาท โดยจำกัดสิทธิ์อยู่ที่ 10 ล้านสิทธิ์แบ่งออกเป็น 5 ล้านสิทธิ์สำหรับกลุ่มคนใหม่ แล้วก็อีก 5 ล้านสิทธิ์สำหรับกลุ่มคนเก่านะคะ และแน่นอนว่าถ้าหากว่ามีโครงการคนละครึ่ง plus ก็จะมาพร้อมๆกับโครงการเติมเงินเพิ่มกำลังซื้อให้กลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั่นเองนะคะ เหมือนกับที่เราได้ในเดือนพฤศจิกายนแล้วก็ธันวาคม เมื่อมีโครงการคนละครึ่ง plus ในเดือนมกราคมแล้วก็เดือนกุมภาพันธ์นะคะ กลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็จะได้รับด้วยเช่นกันแน่นอนในเดือนมกราแล้วก็กุมภาแต่ตอนนี้นะคะก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับทุกๆคนด้วยนะคะ เนื่องจากว่ามีการประกาศยุบสภาก่อน ดังนั้นทั้งโครงการคนละครึ่ง plus แล้วก็โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะคะ ก็จะต้องยุติไปก่อน แต่อย่างไรก็ตามนะคะสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายเดิม ยังคงใช้สิทธิ์ได้เหมือนเดิมต่อเนื่องทุกประการเลยนะคะ ก็คือในวันที่ 1 มกราคม 2569 ก็จะมีสิทธิ์รูดซื้อสินค้า 300 บาท แล้วก็ค่ารถค่าเดินทาง รวมถึงค่าแก๊สหุงต้ม หรือว่าใครที่ลงทะเบียนส่วนลดค่าน้ำค่าไฟ ตรงนี้ยังใช้ได้เหมือนเดิมนะคะ และสำหรับคลิปนี้นายก็นำข่าวสารมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบ หากใครมีข้อสงสัยอะไรคอมเมนต์สอบถามไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ